แนวข้อสอบ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง ชุดที่สอง จำนวน ยี่สิบ ข้อ ข้อ หนึ่ง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง บังคับใช้จากปีใดถึงปีใด กไก่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอไข่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอควาย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งองู สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉลย งองู สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สอง แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่เท่าใด กไก่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอไข่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คอควาย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งองู สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เฉลย คอควาย สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สาม แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง ให้ใช้แผนพัฒนาด้านใดของประเทศ กไก่ การต่างประเทศและสังคม ขอไข่ การเมืองและสังคม คอควาย เศรษฐกิจและสังคม งองู เศรษฐกิจและการเมือง เฉลย คอควาย เศรษฐกิจและสังคม ข้อ สี่ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้น้อมนำมาใช้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติตั้งแต่ฉบับที่เท่าใด กไก่ ฉบับที่ห้า ขอไข่ ฉบับที่หก คอควาย ฉบับที่เจ็ด งองู ฉบับที่เก้า เฉลย งองู ฉบับที่เก้า ข้อ ห้า เราเห็นข่าวตามสื่อต่างๆที่กล่าวถึงยุทธศาสตร์ชาติ อยากทราบว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี หมายถึงปีพ.ศ.ใด กไก่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขอไข่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คอควาย สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า งองู สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปด สิบ เฉลย งองู สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ข้อ หก ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง มีกี่ยุทธศาสตร์ กไก่ เก้า ยุทธศาสตร์ ขอไข่ สิบ ยุทธศาสตร์ คอควาย สิบเอ็ด ยุทธศาสตร์ งองู สิบสอง ยุทธศาสตร์ เฉลย ขอไข่ สิบ ยุทธศาสตร์ ข้อ เจ็ด แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติต้องดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมในช่วงกี่ปีแรกของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเพื่อเตรียมความพร้อมคน สังคม และระบบเศรษฐกิจ กไก่ หนึ่ง ปี ขอไข่ สาม ปี คอควาย ห้า ปี งองู สิบ ปี เฉลย คอควาย ห้า ปี ข้อ แปด ข้อใดคือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน กไก่ Sustainable Development Goal ขอไข่ Sustainable Development Target คอควาย Long Development Goal งองู Sustainable Continue Target เฉลย กไก่ Sustainable Development Goal ข้อ เก้า หลักการสำคัญของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีสิ่งที่ต้องยึดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาระยะยาวตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี กี่ประการ กไก่ หก ประการ ขอไข่ เจ็ด ประการ คอควาย แปด ประการ งองู เก้า ประการ เฉลย กไก่ หก ประการ ข้อ สิบ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน คืออะไรภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี กไก่ คติพจน์ ขอไข่ วิสัยทัศน์ คอควาย เป้าหมาย งองู การพัฒนา เฉลย กไก่ คติพจน์ ข้อ สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่ปัญหาของเงื่อนไขและสภาพแวดล้อมของการพัฒนาตามที่ระไว้ในแผนพัฒนา กไก่ ด้านเศรษฐกิจ ขอไข่ ด้านสังคม คอควาย ด้านการเมือง งองู ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฉลย คอควาย ด้านการเมือง ข้อ สิบสอง หลักการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ลดความเหลื่อมล้ำ ต้องการเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้นร้อยละเท่าใดของกลุ่มประชากร กไก่ ร้อยละสิบ ขอไข่ ร้อยละยี่สิบ คอควาย ร้อยละสามสิบ งองู ร้อยละสี่สิบ เฉลย งองู ร้อยละสี่สิบ ข้อ สิบสาม เป้าหมายของการพัฒนาการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้และความยากจน ต้องการให้กลุ่มรายได้ต่ำสุด ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละเท่าใด กไก่ ร้อยละห้า ขอไข่ ร้อยละสิบ คอควาย ร้อยละสิบห้า งองู ร้อยละยี่สิบห้า เฉลย คอควาย ร้อยละสิบห้า ข้อ สิบสี่ เป้าหมายของการพัฒนาทางธรรมชาติและคุณภาพสิ่งแวดล้อม สามารถสนับสนุนการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้ได้ร้อยละเท่าใด ของพื้นที่ประเทศ กไก่ ร้อยละสิบ ขอไข่ ร้อยละสามสิบ คอควาย ร้อยละสี่สิบ งองู ร้อยละห้าสิบ เฉลย คอควาย ร้อยละสี่สิบ ข้อ สิบห้า เป้าหมายของการพัฒนาที่ต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและขนส่งไม่น้อยกว่าร้อยละเท่าใดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กไก่ ร้อยละสาม ขอไข่ ร้อยละห้า คอควาย ร้อยละเจ็ด งองู ร้อยละสิบ เฉลย คอควาย ร้อยละเจ็ด ข้อ สิบหก ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ถูกกำหนดจากยุทธศาสตร์กี่ด้านภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี กไก่ หก ด้าน ขอไข่ แปด ด้าน คอควาย เก้า ด้าน งองู สิบ ด้าน เฉลย กไก่ หก ด้าน ข้อ สิบเจ็ด ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จากทั้งหมด สิบ ยุทธศาสตร์ ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ จำนวนกี่ยุทธศาสตร์ กไก่ สี่ ยุทธศาสตร์ ขอไข่ ห้า ยุทธศาสตร์ คอควาย หก ยุทธศาสตร์ งองู เจ็ด ยุทธศาสตร์ เฉลย กไก่ สี่ ยุทธศาสตร์ ข้อ สิบแปด การประเมินสภาพแวดล้อมภายนอกที่คาดว่าจะเกิดสาขาอุตสาหกรรมและบริการใหม่ๆ ที่ผสมผสานการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หลากหลายสาขา เพื่อตอบสนองความต้องการในภาคการผลิตบริการและพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่เปลี่ยนแปลงไป กี่กลุ่มหลักกไก่ สามกลุ่มหลักขอไข่ ห้ากลุ่มหลักคอควาย เจ็ดกลุ่มหลักงองู เก้ากลุ่มหลัก เฉลย ขอไข่ ห้ากลุ่มหลัก ข้อ สิบเก้า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง มีการคาดการณ์ว่าในปีใดประชากรโลกประมาณ สองถึงสาม พันล้านคน จะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ กไก่ สองพันยี่สิบ ขอไข่ สองพันยี่สิบเอ็ด คอควาย สองพั พันยี่สิบห้า งองู สองพันสามสิบ เฉลย คอควาย สองพันยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นหน่วยงานที่ทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปัจจุบันสังกัดส่วนราชการใด กไก่ สำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย กระทรวงการคลัง งองู องค์กรอิสระ เฉลย กไก่ สำนักนายกรัฐมนตรี กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ